สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ โปรแกรมฟุตบอลก็ผ่านไปแล้วครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนครับ แต่นี่เป็นผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับระหว่างเอซีมิลานพบลิเวอร์พูลนะครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับคืนวันอังคารที่เจ็ดนะครับแล้วก็เช้าวันพุธที่แปดนะครับปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับเปิดสนามซีโร่พบหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ เริ่มเกมมาทั้งสองทีมก็สูสีกันครับผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับแต่ก็ยังไม่มีจังหวะลุ้น แบบจังๆนะครับจนกระทั่งนาทีที่ ยี่สิบเก้า ครับเอซีมิลานได้ลูกเตะมุม จูเนียร์เมสเซียนนะครับเปิด เข้าหาประตูครับอาลีซองผู้รักษาประตูครับลิเวอร์พูล ปัดบอลออกมาเข้าทางของเฟียโยนะครับยิงซ้ำจ่อๆตรงตาข่ายเอซีมิลานนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นาทีที่สามสิบสองครับดีวอล์กโอริกี้นะครับกองหน้าลิเวอร์พูลได้บอลในเขตโทษครับ ก่อนดึงบอลหลบกองหลังเอซีมิลานแล้วก็ ซัดด้วยเท้าซ้ายนะครับแต่ก็บอลไปตรงนายทวารนะครับส่วนนาทีที่สามสิบหกนะครับลิเวอร์พูลตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับจากอเล็กออกเลดเชเบเลนนะครับ ลากบอลฝ่าผู้เล่นมิลานนะครับเข้าเขตโทษครับ ก่อนสับไกลด้วยขวานะครับนายทวาร ปัดบอลออกมาครับไม่พ้นอันตรายครับ โมเมดซาลาห์นะครับตามซ้ำบอล ในครั้งที่สองครับก่อนที่ จะจบครึ่งแรกไปด้วย เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบห้าครับลิเวอร์พูลแซงขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งนะครับจากฟิกาโย จับบอลกระชอกนะครับหน้าเขตโทษตัวเองครับทำให้ซาดิโอมาเน่ครับจกบอลไปแต่ว่า ผู้รักษาประตูปัดออกมาได้ครับ ในจังหวะแรกแต่โดนโอริกี้ครับมงซ้ำเข้าไปไม่เหลือนะครับหลังจากนั้นครับทั้งคู่ก็แลกกันไปแลกกันมาอย่างสนุกตื่นเต้นเลยทีเดียวครับ แต่ว่าทำอะไรเพิ่มกันไม่ได้ครับ จบเก้าสิบนาทีครับลิเวอร์พูลบุกมาชนะ เอซีมิลานสองประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้หงส์แดงชนะหกนัดรวดนะครับคว้าแชมป์กลุ่มไปมีสิบแปดคะแนนนะครับส่วนเอซีมิลานมีแค่สี่แต้มนะครับจบเป็นแค่บ๊วยของกลุ่มนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ